เราเคยเป็นนักกีฬาเลยเคยได้เข้าเฝ้า เราก็อยากทำอะไรเพื่อพ่อหลวงอีกสักครั้ง
เป็นไงครับตลอดสี่วันมาครับเป็นไงบ้างครับ
ก็สู้ครับ บอกให้กับพ่อแทนอะไร วันนี้ผมก็ทำสำเร็จ เหมือนเป็นตัวแทนประชาชนที่ได้ฝากผมมาครับ
ครับต่อไปเราจะทำทำปฏิบัติตนยังไงบ้างครับ
ก็จะผมก็พูดตรงๆว่าผมเมื่อก่อนก็เป็นคนเกเรทุกอย่าง ตั้งแต่นี้ไปผมก็จะทำดีเพื่อสังคม ถ้าช่วยอะไรได้ก็จะช่วยครับ
ครับมาวรพจน์บ้างครับครับเข้าเฝ้าพร้อมกันเคยมีโอกาสเข้าเฝ้าครับเป็นไงบ้างครับกับการกัน
ครับผม ครับก็ อ่าพระองค์ท่านก็ทรงเป็นนักกีฬา ก็ ทรงบอกว่า อ่าให้มีความวิริยะอุตสาหะ และก็ ทรงมอบเหรียญวิริยะให้ ซึ่งเป็นนักกีฬาโอลิมปิกชุดสุดท้ายที่ได้เข้าเฝ้าที่วังไกลกังวลหัวหินครับ ก็เป็น ความประทับใจ และก็ จะนำ พระราช ดำรัสและก็ คำของพ่อมา มาใช้ในชีวิตประจำวัน ก็คือความ ต้องมีความพยายาม และก็มีความพอเพียงครับ เพราะว่า หลังจากที่ได้เหรียญก็ต้องรู้จักพอเพียง